ใครจะอยู่ก็อยู่เว้ย
พี่ซ่าอยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว
ไอ้ยักษ์มันเดินไล่มาเลยว่ะ
เดินไล่มาเลยดูดิ
ไล่มาเลยพี่เอ้ย
ถอยถอยครับ
แม่งเดินไล่มาเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอเคพี่ ใครที่มาแล้วเนี่ย กดติดตามให้ผมหน่อยนะ พร้อมยัง
มา
พี่น้องลูกไกด์ผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทางบ้านทางเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราทำการไลฟ์ TikTok ไปแล้วประมาณ 20 นาทีนะพี่นะ ใครที่ตามเรามาจาก TikTok โลเนี้ยบ้านผีปอบนะพี่นะ เห็นแต่น้องเบิร์ดลงคลิปปกติเราห่างไลฟ์ไปนานพอสมควร วันนี้เราพามาสยองสดๆครับ บรรยากาศสดๆกับไลฟ์สดๆกันไปเลยอะ
ลุย
นะ
ไปยังพี่ซ่า
66ครับพี่
ไปบุกครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวฝนมาจะบันเทิง
มาตามมาจาก TikTok เยอะอยู่นะครับ 66
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณมากมากเสียงอะไรวะ
อ้าว มันรอต้อนรับเราเลยเหรอ มันรอต้อนรับเราใช่ไหม
เฮ้ยทำไมตาพี่แบบฝาดแกมีสองเงาวะ เฮ้ย
ไม่ฝาดหรอกพี่ไม่มีเงา
คุณยาย
ยายครับ
เฮ้ย
วิซ่าระวังนะวิซ่าเขาสารหน่อยวิซ่า
คุณยาย
ยายครับ
เรามาสันตินะยายนะ ไม่ทำร้ายกันนะ
คุณยายครับ
ไก่อยากได้เป็ดอะไรก็บอกนะยาย หาย
ไปไหนแล้วอ่ะ
เข้าไปข้างหลัง
ใครที่เข้ามาแล้วนะผมขอคนละ1แชร์นะพี่นะ แชร์ให้ผมหน่อยนะครับ
ระวังตัวนะวิซ่า พร้อมจะทำร้ายเราได้ทุก24นะวิซ่า
มันไปไหน เฮ้ย
อะไร
อะไรเบิร์ด
ที่ไหน
ใช่ไหมวะ
ใช่ป่ะเบิร์ด
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่เบิร์ดใช่
ใช่ป่ะ
เหมือนใช่นะ ใช่ว่าใช่นะ
เอาอะไรมากินอีกแล้ว
มันกินอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอากบเอาเขียดมากินหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันอยู่นั่น
เมื่อบ่ายๆเย็นๆนะฝนตกไปแล้วครั้งหนึ่งนะพี่
เออ
คือพวกผมมารอบแล้ว เหมือนแกจะเอากบเอาเขียดมากินนะพี่
ใช่ช่วงฝนตกพอดีใช่ไหมพี่ซ่า
ยาย
ยายครับ
ได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนพี่ชา
ลองไปดูยาย ยาย
มันเป็นอะไรวะตรงนี้
เป็นห้วยพี่
อันนี้ละป่าชัดๆขนาดมีไฟผมไม่กล้าลงนะพี่นะผมบอกตรงๆ ไอเราคนมีไฟฉายมีโคมไฟยังไม่กล้าลงนะพี่นะ
เฮ้ย ไหน
หายวับไปแถวนี้
เมื่อกี้มันโดดลงไปด้านนี้ใช่ไหม
ไปดูดิ เบิร์ดมันเป็นโพรงเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมเห็นมันชอบโดดลงจางตรงนี้มันไม่มีอะไรนะ แล้วตัวมันอะไปไหน
มันเป็นโพรงเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นนะพี่
แล้วนี่มันมีทางลงนะพี่นะมันเข้าป่าลงห้วยนะพี่
ใช่เหรอ
มันลงห้วยมันเป็นห้วยเป็นน้ำ
เนี่ยห้วยครับ
เฮ้ย
น้ำไหลอยู่
เป็นห้วยห้วยหินน้ำนะพี่นะ อุ้ยให้ตามกูไม่ไปก็
ระวังพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น ระแวงบนบ้านนี่
ยายกินแซ่บบัวครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากขอภัยมีเลยพี่จ้า
เจออะไรไหม ได้ยินอะไรไหม
ไม่ได้ยินเลย
เฮ้ย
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 เสียงคาง
เฮ้ย
เฮ้ย
จ้า
กูตกใจ
เสียงมันดังออกมาจากหลังกอไผ่ใช่ไหมพี่ชา
กูตกใจ
เสียงอะไรอ่ะ
สัตว์อะไรผี เฮ้ย
เฮ้ย เสียงชัดเจน เสียงชัดเจน
เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ระวังนะ ระวังระวัง
ขอแอบมุมหน่อย เกี่ยวท้อง
นั่นน่ะ
ยาย
ยาย
ทำอะไรวะเนาะ
ทำไมนั่งกินก็กินแค่บ้างระวังนะพี่ชา ออกมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ยาย
ไอ้เมายี่มาชนกูดิ
ดีครับ
ยาย
ใหญ่ครับ
เฮ้ย หลบมุมก่อน เฮ้ย
ไปนั่งกินเฉย
อะไร เหมือนนั่งตะครุบอะไรเมื่อกี้อะ
ไม่รู้ไม่สนใจเราเลยอ่ะ
ตะครุบกบหรือเขียด
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
พี่ชา
เสียง
เฮ้ย
เฮ้ย น้ำลายเหนียว
ไปทางไหนแล้ววะ
น้ำลายเหนียวหมดแล้วเออ
มันจะไปไหนของมันวะ เจอไหมพี่เมา
เจอ
เนี่ย เฮ้ย ตามไหม ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ค่อยได้อ่านเม้นต์นะพี่นะ ถ้าผมไม่ได้อ่านเม้นต์นะผมต้องขออภัยนะครับไม่ได้หยิ่งอะไรนะพี่นะ บางทีเนี่ย คือแบบจดใจเนี่ยใจอยู่กับมันจริงๆอ่ะกลัวเข้ามาทำร้ายร่างกายเราจริงๆนะครับถ้าไม่ได้อ่านเม้นต์เนี่ยต้องขออภัยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ห่วงบ้านเปล่าพี่ซ่า ต้องห่วงบ้านนะพี่
เฮ้ย
พี่ซ่าระวังนะ
บอส
เฮ้ยแกไล่ ไอ้เบิร์ดแกไล่ ไอ้เบิร์ด แกไล่ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไล่มาเลยดู
มันเดินไล่มันเลยดูพี่ ฮะ มันเดินไล่มันเลยดู
พี่ซ่าระวังนะพี่ซ่าพี่ซ่าข้าวสารอยู่ไหนพี่ซ่า
ข้าวสารก็จะหมด เฮ้ย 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 เฮ้ย
ห่วงบ้านจัดพี่ซ่า
ใครจะอยู่ก็อยู่เว้ย
พี่ซ่าอยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยักษ์มันเดินไล่มาเลยว่ะ
เดินไล่มาเลยดูดิ
ไล่มาเลยพี่พี่เอ้ย
ไปไปครับ
แม่งเดินไล่มาเลยว่ะ
เฮ้ย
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 เอาไงดีพี่
เอาไง
ฮะ
ฮะ
ถอยก่อนไหม
ไม่ไหวก็ถอย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที
ใช่
เดี๋ยวพี่มาปิดกล้องเลย
เฮ้ย โอเคนะพี่นะ ฝนก็จะตกแล้วด้วย เมื่อกี้แกตาม
ตามไล่เลย
เออ เฮ้ย
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมนะครับขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะ
ใช่ครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับ